ก่อนดูคุยแซ่บShow อย่าลืมกด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งด้วยค่ะ
กิ๊ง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 
เพียงได้มองตา เพียงได้ใกล้เธอ ก็หวั่น ไหว พอนะคนดี คงไม่ก้าวไป ล้ำเส้นไปกว่านี้ ตั้งแต่ครั้งแรกที่เราสัมผัสมันทำจิตใจฉันเปลี่ยนไปอย่างนี้ หยุดเธอพอแล้วพอได้โปรดทำให้ฉันรักเธอไปกว่านี้ คงไม่มีสิทธิ์รักเธอได้โปรดทำให้ฉันพลาดใจไปกว่านี้ หยุดเธอพอแล้วพอได้โปรดทำให้ฉันรักเธอไปกว่านี้ โอ้โห คงไม่มีสิทธิ์รักเธอได้โปรดทำให้ฉันพลาดใจไปกว่านี้ พอจะมีวิธีไหนให้ฉันหยุดรักทั้งที่ในจิตใจไม่เคยหยุดคิดถึงเธอ ได้เลย แม้แต่น้อย
ขอบคุณครับ
ขอต้อนรับน้อง Jom Jager เข้าสู่รายการคุยแซ่บShow นะคะเพราะมากอ่
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้
ะ
นี่พอแล้วพอนะ
ครับ
ไม่ต้องให้พวกเรารักน้องไปมากกว่านี้แล้ว
พอแล้ว อ๋อเมื่อกี้นี่ว่าจะบอกว่าพอแล้วบอกให้ผมพอได้แล้ว
ไม่โอ้ยตายแล้วไม่อยากจะเชื่อเลยก็บอก
ค่ะ
เพลงนี้เนี่ยแต่งเองด้วย
จริงเหรออุ้ยเก่งจังเลยอะค่ะแล้วได้แรงบันดาลใจจากไหนคะกับการแต่งเพลงนี้
ครับ เพลงนี้เหรอครับ ก็ส่วนใหญ่เพลงที่เขียนหลายๆเพลงก็จะมาจากประสบการณ์ซะส่วนใหญ่ครับณตอนนั้นอะไรเงี้ย
ค่ะ
คือไปหลงรักผู้หญิงถามหน่อยว่าเป็นผู้หญิงวัยเดียวกันหรือว่าผู้หญิงอายุเยอะ
หรืออายุประมาณนี้ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ก็ได้มีอะไรอย่างเงี้ยลูก
อ่า นั่นน่ะสิ
คิดเลยอะคิด
ตอบไม่ถูกเลย
เครียดเลยอะ
<laughs>
อ่ะ
เด็กเครียดเลยอะ
มันผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วครับก็เลย
สักพักหนึ่งแล้วนะลูกนะต้องลองหลายๆแบบนะลูกนะ
ครับผม ครับใช่ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้อง
อ่าใช่ใช่ใช่เห็นไหมเห็นไหม
ค่ะ
ครับใช่
เออ
แล้วเล่นดนตรีเล่นกีตาร์มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะคะ
ก็จริงๆเริ่มเล่นมาก็ตั้งแต่ช่วงมปลายอะครับผมก็เล่นมาเรื่อยๆ
อื ม
คือ
แบบ
ค่ะ
จริงๆเนี่ยนะโดยรูปลักษณ์เขาเนี่ยไม่ต้องเล่นกีตาร์ไม่ต้องร้องเพลงก็แบบว่าโอ้โหเป็นที่ดึงดูดอยู่แล้วอ่ะ
โอ้ย
ยังจะมีทักษะแล้วแต่งเพลงได้เองด้วยอ่ะ
จริงเก่งมากเลยอ่ะ
โธ่ แรกๆนี่เราเล่นใน IG ป่ะฮะหรือว่าเรา
แรกๆเหรอครับโอ้น่าจะ
เริ่มต้น
เล่นตอนแรกก็อยู่ที่อเมริกาครับก็เราก็เล่นเล่นสนุกสนุกกันกับเพื่อนๆเนี่ยแหละครับแล้วก็
อืม อืม
จนเราเริ่มรับงาน อีเวนต์อะไรอย่างงี้ไปเรื่อยจนเล่นกลางคืนด้วยอะไรอย่างงี้ด้วยก็
ค่ะ ค่ะ
ยาวๆมาถึงตอนนี้เลยครับ
ค่ะแต่ตอนนี้พี่เอไม่ยอมกลับเลยอะพี่เอเข้ามาเลยดีกว่าพี่เอมา
เอามาสิคุณยืน
แล้วเขินอะไร
ได้ข่าวว่าน้องเดี๋ยวก่อนไปได้ไหมอะ
มาสิ
เธอมายืนบิดอะไร
ได้ข่าวว่าน้องเขาชื่อจอมไงเป็นจอมขวัญของพี่แล้วกันนะ
เชิญครับเชิญครับ จอมขวัญ
นี่เธอมันเชยมากเลยคำว่าจอมขวัญน่ะเอาเป็นจอมอะไรที่แบบจอมใจ
จอมราชาจอมอะไรดีวะ
อ้าย
ตาย
นะ
น่า
เป็น
ไม่
แล้ว
รักอะ
จอมปลวกก็ได้ครับ
จอมปลวกเหรอ
หมดกันเขา
หมดกันแพะบ้านฉันหมด
หมดเลย
จอมแล้วใครปวกอะลูก
โอ้ย
อุ้ย
อันนี้
ไม่
ครับ
เดี๋ยวนะเคยโดนสาวใหญ่จีบไหมคะน้องจอมเคยโดนไหม
ส่วนใหญ่ผมน่าจะไปจีบเขามากกว่า
หรอ
เอ้ย
อ๋อ นึกคนนะอุ้ยขนาดนี้เลยมันก็ได้อยู่ข้างนี้ อยู่ข้างนี้ใกล้กว่าเพราะตอนนั้นติดกีตาร์ไม่หนุกเลยน้องคะ
ไม่แล้ว
น้องชอบสาวใหญ่หรือรุ่นเล็กคะ
ก็
สาวใหญ่ได้ไหม
สาวใหญ่ก็ดีครับสาวใหญ่ก็ดีครับ
เขาอยู่เป็น
ตายลูก เอาใหญ่ขนาดไหนล่ะ
ก็
มันมีใหญ่ที่สุดด้วยนะ
ปกติชอบใหญ่ขนาดไหนกันครับ <laughs> ไม่ใช่คนละเรื่อง
เอาอย่างนี้แต่จะบอกว่าเนี่ยโดนเรียกรุ่นใหญ่มาเตาะอย่างเงี้ยเขามีค่ายเพลงดูแลอยู่นะ
ใช่ค่ะ
โอ้น้องตอนนี้อยู่ค่ายอะไรคะ
ตอนนี้อยู่ที่เวสเคลครับผม
ค่ะ
โอ้ยค่ายพี่เปรี้ยว
ค่ายเดียวกับน้องพัชชา
พัชชานี่ไม่ใช่
ใช่ครับเดี๋ยว
ใช่
นั่นนะ
พี่พัด
อมจงรวย
ไม่ใช่พัชชา AF นะ รวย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 แปะแปะ
ใช่ถูกต้องเพลงดังมากเอางี้ให้น้องฝากเพลงหน่อยดีกว่าค่ะน้องจอม
แปะแปะครับใช่ รวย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 ไปฟัง <laughs> อ๋อ
ไม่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่เพลงของน้องเพลงของน้อง
ไม่ใช่โทษ อ๋อโอเคครับก็เพลงพอแล้วพอนะครับไปฟังกันได้ก็ที่
พอแล้วพอ
Official Red Clay นะครับ Channel YouTube แล้วก็ Streaming Platform ฟังได้ทุกที่เลยครับแล้วก็ติดตามผมได้ใน
ค่ะ
IG ด้วยครับ Jom Jager ครับผม
เหรอคะ แล้วอยาก
จอมเจ
ค่ะ
ฟังสดเหรอคะน้องจ๋าอยาก
คเกอร์
อยากฟังสดก็มาฟังกันได้ที่สตูนี้บ่อยๆดี
ฟังสด
นี
ไหม
อ้าวจริงเห่รอ
เหรออ๋องั้นต้องรอติดตาม
เพลงหน้านางเอก MV เอาพี่เอนะ
<laughs> เพลงหน้า
โอ้ยตายแล้วตายแล้วอย่าเลย
จีบให้ไงจีบให้พี่เอ
อย่าเลยเดี๋ยวคนดูอ้วกแตก
อุ้ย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 
วันนี้เรามีดอกไม้สวย
คุณเอ
อุ้ย
ๆเอางี้เราให้น้อง
เสียใจด้วยนะ
เอ้ย
จอมให้กับพี่เอดีกว่าดอกไม้สวยๆดีไหมอ่ะพี่เอให้น้องเหรอ
ไม่เราให้ไม่เราให้น้อง ใช่
ส่วนอ่ะพี่เอเดินอ้อมไป
อ่ะ พี่เอมา
เดินอ้อมไปเอาดอกไม้ให้น้อง
อ้าว
พี่เอมา
ดอกไม้จาก Gift Flower มอบให้นะคะ
ดอกไม้จากไหนคะ
Gift Flower
นี่
ค่ะ
ค่ะ
Gift
ดอกไม้สวย
ดอกไม้จาก Gift
Flower
มาก
Flower มอบให้พี่เอ
นะคะ
ให้น้อง
Gift Flower
ให้กับน้อง
จอมนะค
เหรอครับโอเคขอบคุณมาก
จอม ร้อง
ะ
ครับขอบคุณมาก
เพลงเพราะๆให้เราฟัง
ขอให้ประสบสำเร็จโด่งดัง
เนี่ย
ครับผมขอบคุณมากครับ
นะคะพี่เป็นกำลังใจให้ตลอดเวลาน่ารัก
โอ้ยตายแล้วเอ็นดู
นี่ ชอบมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
จังเลย
เลยเขาฉวยโอกาสรายการเรานะคะในการเตาะเด็กนะฮะเก่งมากทักษะเขาสูงมากเลย
วันนี้ขอบคุณพี่เอขอบคุณน้องจอมากๆเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากครับ
คะแล้ววันจันทร์ค่ะวันจันทร์ที่ 23 ตุลาคมนี้นะคะพบกับพระเอกหนุ่มมาดเข้มคุณก๊อฟอัคราต้องบอกเลยว่าเขาเปิดใจครั้งแรกจากการหายไปจากวงการ8 ปีเต็มเลยทีเดียวนะคะแล้วก็เขาบอกว่าเขาเกือบฆ่าตัวตายด้วย
เห็นว่าด้านมืดในชีวิตเขาเยอะมากเลย
ใช่โดนบูลลี่เยอะมากเลยเรื่องราวจะเป็นยังไงวันจันทร์อย่าลืมติดตามรายการคุยแซ่บโชว์นะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ครับดูรายการคุยแซบโชว์จบแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งและกด Subscribe ด้วยนะครับผม
แล้วก็อย่าลืมนะคะฝากเพลงน้องด้วยค่ะพอแล้วพอน้องคะน้องพอกับใครก็ได้อย่าพอกับพี่นะคะ
อ้าว ครับ ได้ครับผมฝากฟังด้วยครับ